ก็สวัสดีนะคะ ดิฉันนางอุดมปิ่นประเสริฐค่ะ เป็นประธานกลุ่มทอเสื่อกกบ้านท่าดินดำค่ะ เสื่อกกนี้เราทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้ว สมัยก่อนคือทำไว้ใช้ โดยหาเก็บเอาต้นหญ้าลังกาตามบ่อน้ำมาทอใช้กันนะคะ ต่อมาก็ช่วงประมาณปี 2528 ผู้ว่าชาววัดมาเห็นชาวบ้านเอาเสื่อกกไปต้อนรับ ก็เลยสนับสนุนโดยการหาพันธุ์กกมาให้ เพื่อให้ชาวบ้านได้นำมาปลูกทอเป็นอาชีพเสริมในฤดูว่างที่ไม่ได้ทำไร่นะคะ ตั้งแต่นั้นมาเราก็ทอกันมาเรื่อยก็มีการทอเสริมบ้าง ขายเส้นบ้าง บางทีก็เอาไปแลกข้าวแลกอะไรกันนะคะที่บ้านเขาไม่มีเขาไม่บ้านเรามีเขาไม่มี ก็ไปแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ก็รายได้ก็พอได้ใช้ในครัวเรือนนะคะ เป็นอาชีพเสริม คือป่ากกเราเนี่ยจะอยู่ริมแม่น้ำนะคะ จะเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นนั่นอยู่ริมแม่น้ำทีนี้เขาเวียนคืนที่คือป่ากกเรานี่คือโดนน้ำท่วมหมดเลย ไม่เหลือเลย ก็เลยเงียบไปพักหนึ่งสูญหายไปพักหนึ่งก็ไม่ได้ทำมาระยะหนึ่งต่อมาก็มีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะคะมารื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยให้พวกเราจับกลุ่มกัน 20 คน แล้วก็ไปหาพันธุ์กกจากหมู่อื่นมาที่เขาไม่ได้ใช้ไปหาขุดทำแปลงกกเป็นแปลงรวม โดยให้สมาชิกมาช่วยกันทำพอได้มาเราก็ไปตัดด้วยกัน ตัดเสร็จก็มาช่วยกันแยกกันไปจักไปทอกันที่บ้านบ้านใครบ้านเวลามีงานก็เอามาช่วยกัน ต่อมาก็จะมี คณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ ได้เข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับการย้อมกก โดยให้ใช้สีธรรมชาติ
ค่ะก็มีหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลือ ก็มีหน่วยงานของ องค์การสภาชุมชน บ้านพอเพียง แล้วก็หน่วยงานขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าดินดำ และพัฒนาชุมชนอำเภอชัยบาดาล และกลุ่มสตรีจังหวัดลพบุรีค่ะที่ได้มีงบประมาณมาสนับสนุนในการจัดทำโครงการฟื้นฟูเสื่อกกนะคะ
ก็พชเขาจะ ซื้อตัวอย่างมาพี่ทำแบบนี้ได้ไหมเนี่ยเราก็มาดูคือเรามีพื้นฐานในการสานอยู่แล้วไงเราก็เลยเอามาให้เราแปรรูปเป็นอย่างนี้ได้ไหมหมวกเนี่ยเราก็ทำเป็นเอกลักษณ์ของเรา แล้วก็เป็นพวกกระเป๋าเป็นแก้วยติอะไรเงี้ยให้มันหลากหลายขึ้นมา
มันใช้ความประณีตใช้เวลาแต่เสื่อกกทอเราทอแล้ว เราสามารถที่จะทำยอดได้ รายได้ก็จะเพิ่มได้ดีกว่าจากสาน
ค่ะเวลามีงานอย่างงานในหมู่บ้านเนี้ยอบต.ก็จัดงานเนี้ยเราก็จะไปออกบูธมีแขกมาเยือนเราก็จะไปออกบูธนำสินค้าไปโชว์ไปขายนะคะ ตอนนี้ทางโรงเรียนบ้านไทยดำก็เอาวิชาทอเสื่อกกเข้าไปสอนเด็ก ในโรงเรียนบ้านไทยดำนะคะเป็นวิชาหนึ่งที่โรงเรียนบ้านไทยดำต้องมีนะคะเพื่อ <coughs> ให้ต้นกล้าของเราขึ้นมาแทนรุ่นๆต่อๆไปจะได้ไม่สูญหายจะเป็นการสืบทอด วัฒนธรรมบ้านเราไปว่าบ้านไทยดำมีการทอเสื่อกกมาตั้งแต่รุ่นไหน ทุกวันนี้ก็ยังมี เยาวชนรุ่นหลังมาเรียนรู้นะคะต่อเนื่องไม่มีการทิ้งแน่นอนค่ะ เราภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำได้มีทุกวันนี้ เสื่อกกเป็นที่เชิดหน้าชูตาของบ้านท่าดินดำนะคะไปที่ไหนเขาก็ถามหาเสื่อกกท่าดินดำคนรู้จักถ้าพูดถึงเสื่อกกต้องนึกถึงท่าดินดำนะคะ นอดีลูกดกเสื่อกกท่าดินดำ